สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ 20 กันยายน 2557 แล้วนะครับ ชวนคิดชวนคุยของมหาวิทยาลัยประชาชนนะครับ วันนี้จะนำความรู้และข้อคิดจากศาสตราจารย์ที่มีชื่อที่สุดท่านหนึ่งนะครับ ในโลกนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของประเทศไทย ประวัติศาสตร์ไทย แล้วก็พัฒนาการทางการเมืองนะครับ แล้วก็คงจะต้องประกอบด้วยมุมมองจากหลายๆทิศนะครับ เพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับสังคมไทย ก็เอ่ยชื่อตรงนี้นะครับ คิดว่าถ้าพี่น้องจะเอาชื่อมาสัก3ชื่อแล้วก็เดานะครับ ในบรรดาที่เป็นคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนั้น คิดว่า หลอดไฟตกนะครับ ก็ถ้าเอามาสัก3ชื่อเนี่ย คิดว่าพี่น้องน่าจะต้องมีชื่อของท่านนี้นะครับ ศาสตราจารย์ดร.ธงชัย วินิจกุลนะครับ เรียกว่าน่าจะเป็นผู้อาวุโสนะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงมากที่สุดแล้วล่ะ ทีนี้ถ้าผมดูไม่ผิดเนี่ยท่านไปพูดที่น่าจะ UC Berkeley นะครับ ที่ก็มีพี่น้องชวนไปเหมือนกัน แต่ว่าช่วงนั้นอยู่ในช่วงที่มีภารกิจเยอะมากนะครับ แล้วก็ติดต่อใครไม่ค่อยได้เลย ก็ไปเช็คดูข้อความก็มาช้า แล้วก็ไม่สามารถจะทำอะไรได้นะครับ ก็เลยพลาดไป แต่ว่าบังเอิญว่ามีน่าจะเป็นน้องที่อยู่ที่ UC Berkeley นะครับนำมาแปะ อาจารย์ธงชัยพูดเรื่องของ Roots of Crisis and the Growing Pains of Democratization นะครับ ในกรณีของประเทศไทย ก็คือรากเหง้าของวิกฤตที่เกิดขึ้นในเมืองไทย และก็ความเจ็บปวดที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆของกระบวนการทำให้เกิดประชาธิปไตยในประเทศไทยนะครับท่านพูดใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงนะครับผมก็นั่งฟังช่วงวันนี้ทำงานไปด้วยช่วงหนึ่ง แล้วก็ลุกไปทำกับข้าวนะครับ ล้างจานล้างอะไร แล้วก็ทำไปด้วยบางช่วงก็อาจจะมีพลาดไปบ้างนะฮะไม่ได้อาจจะตกรายละเอียดไปบ้าง แต่ว่าโดยรวมเนี่ยก็คิดว่าจับประเด็นสำคัญสำคัญได้ ก็เลยจะขออนุญาตนำเสนอนะครับ สิ่งที่อาจารย์ธงชัยถือว่าเป็นนักปราชญ์เลยนะครับ ต่างประเทศเขาให้การยอมรับมาก ท่านมองการเมืองในประเทศไทยอย่างไรนะครับ แล้วก็นะครับ ถ้ามีความเห็นอะไรที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ ผมก็จะนำเสนอเป็นการบันทึกเอาไว้นะครับ ว่ามุมมองเกี่ยวกับประเทศไทยนั้น สาเหตุของมันของปัญหาที่เราเจอกันอยู่ทุกวันนี้เป็นอย่างไร และก็แน่นอนครับ อนาคตต่อไปจะเป็นอย่างไรด้วยนะครับ ติดตามความเห็นของอาจารย์นะครับ ผมจะสรุปสั้นๆนะครับ นี่แหละครับ อาจารย์ธงชัยวินิจกุลนะครับ ก็ สิ่งที่อาจารย์ได้พูดนะครับในแง่ของ ว่าที่มาที่ไปของความตึงเครียดหรือภาวะวิกฤตทางการเมืองประเทศไทยเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ย อาจารย์ธงชัยพูดประมาณว่า สังคมไทยเนี่ยมันมีวิวัฒนาการนะครับ แล้วก็แต่ละกลุ่มอำนาจนั้นก็มีวิวัฒนาการเหมือนกันแต่ตัวสำคัญที่ทำให้เกิดแรงตึงเครียดนั้นก็คือว่าพวกที่เป็น ท่านไม่ได้ใช้คำว่า old establishment แต่ว่าผมใช้คำนี้สรุปก็ความหมายเดียวกันก็คือกลุ่มพวก conservative นะครับคนหัวโบราณพวกล้าหลังพวกอนุรักษ์นิยมเนี่ย ซึ่งก็ โดยรวมแล้วก็จะเป็นพวกที่ ท่านใช้สองคำนะครับ monarchist ก็คือกลุ่มคนที่ผูกโยงและได้ผลประโยชน์กับ ทางรั้วทางวังนะครับ แล้วก็อีกกลุ่มแล้วก็บางช่วงท่านก็จะใช้ royalist democracy นะครับ ก็น่าจะเป็นกลุ่มคนที่เอาคำว่าประชาธิปไตยนั้นไปผูกโยงกับเรื่องของ คนของอำนาจของกษัตริย์และความน่าเชื่อถือความดีของสถาบันกษัตริย์หรือให้กษัตริย์นั้นนะครับเป็นศูนย์กลางของความดีงามความชอบธรรมและก็ทิศทางของการบริหารประเทศ นะครับกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็จะเป็นคนนะครับคนชนชั้นที่อยู่ในเมือง แล้วก็นะครับมีความผูกพันกับสถาบันนะครับ ซึ่งตัวสถาบันเองนั่นนะครับก็มีวิวัฒนาการมีอำนาจขึ้นลงเนี่ยเป็นระยะระยะตามประวัติศาสตร์นะครับตั้งแต่2475มาท่านก็เล่าก็คล้ายๆที่เราพูดกันนะครับ ความพยายามในการที่จะยกระดับของสถาบันกษัตริย์นั้นมีมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาชัดเจนขึ้นหลังการรัฐประหารในช่วงปีนั่นแหละครับเข้ามาประมาณ 2,500 นะครับแล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าบทบาทที่มาชัดเจนเนี่ย ก็คือในช่วง นี่แหละ235นะครับ ซึ่งภาพที่พลเอกสุจินดากับ พลเอก จำลองศรีเมืองไปนั่งกราบอยู่นั่นก็สะท้อนให้เห็นแล้วว่าใครใหญ่นะครับ who's the boss นะครับใครใหญ่ นะครับ แล้วก็ ท่านไม่ค่อยพูดมาถึงเลยมาถึงอะไรที่ลึกๆอย่างที่พวกเราพูดนะครับว่าปัจจุบันนี้เป็นอะไรไงก็ในเชิงวิชาการนั้นก็ต้องมีที่มาที่ไปจะมีอคติไม่ได้นะครับท่านถือว่าเป็นการพูดแบบสบายๆแต่ว่าอยู่ในเนื้อหาสาระทางวิชาการแล้วก็มี disclaimer ครับคือตัวที่บอกว่าเอาละอันนี้ไม่แน่ใจนะนี่อ่านมาจากคนอื่นนะไม่ได้ทำวิจัยเองนะก็ถือว่าท่านก็ยังคงเส้นคงวาในเรื่องการรักษาตรงนั้นนะครับ แต่จะไม่ดูเด็ดเบ็ดมันเผ็ดมันเหมือนทางมหาวิทยาลัยประชาชนแน่ครับเพราะเราพูดแบบไม่ต้องยั้ง นะครับแล้วก็เราก็บอกว่าคุณไปคิดไปศึกษาต่ออย่าเชื่อนะครับ แต่เราจะเชื่อของเราแล้วก็นำเสนอความเชื่ออย่างเต็มที่ ทีนี้ ท่านบอกว่า tension มันเกิดขึ้นจากไอ้พวกขบวนที่เกี่ยวกับตัวเจ้าและอำนาจของเจ้านี่แหละอันนี้ผมพูดอาจจะไม่ตรงที่ท่านพูดนะครับถ้ามีการหมิ่นอะไรมาผมรับผิดชอบเองนะครับ นะ ข้อความนี้อาจจะไม่ตรงที่ท่านพูดแด๊ๆก็ได้ซึ่งถ้าเกิดผมแปลแล้วความหมายมันทำให้เกิดเหมือนกับการหมิ่นเนี่ยต้องถือว่าเป็นความผิดของผมเพราะว่าเท่าที่ผมฟังเนี่ยอาจารย์ธงชัยไม่มีคำว่าจะหมิ่นสถาบันกษัตริย์แล้วก็ท่านพยายามเลี่ยงไม่พูดตรงๆนะครับ คือวางตัวได้ดีมากๆแล้วก็ระมัดระวังคำพูดแล้วก็สิ่งที่พูดก็ไม่มีประโยชน์ทั้งนั้น เอาละ <coughs> นั่น ในส่วนของสถาบันกษัตริย์เนี่ย ก็จะมีพัฒนาการมาขณะเดียวกันก็จะมีเรื่องของทหารนะครับ อำนาจของทหารนั้นก็จะมีมาเป็นระยะระยะหลังจากที่นะ2475มาแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของการช่วงชิงอำนาจโดยใช้กำลังทหารแต่ว่าเนี่ย35เนี่ยก็เป็นความพยายามที่จะ สร้างพลังอำนาจของรัฐทหารของพวกทหารเนี่ยขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง นะครับแต่ว่าไม่สำเร็จแล้วก็รู้แล้วว่าตอนนั้นอำนาจยิ่งใหญ่เป็นของใครแล้วการสร้างอำนาจของกษัตริย์นั้นนะครับท่านก็บอกว่านะครับมันก็จริงๆมันก็เพิ่งจะมาเกิดขึ้นจริงๆช่วงประมาณ30ปีข้างหลังนี่เอง นะครับ <coughs> มันเป็นวัฒนธรรมซึ่งจะเกิดขึ้นได้เนี่ยก็ต่อเมื่อนะคนในชาติเนี่ยนะครับยินยอมพร้อมใจที่จะมีส่วนร่วมทำให้วัฒนธรรมการชูเจ้าขึ้นมานะครับเป็นใจกลางของทุกสิ่งทุกอย่างในวัฒนธรรมแล้วก็ในระบอบการเมืองการปกครองเนี่ย คนต้องยินยอมพร้อมใจและตัวเจ้าเองก็ต้องเรียกว่ามีคุณลักษณะในการที่จะทำให้คนเชื่อทำให้คนจงรักภักดีนะครับ มีความดีความเก่งมีบารมีว่างั้นเถอะนะครับ ก็วัฒนธรรมนี้มันเพิ่งจะเกิดขึ้นเนี่ยอวยเจ้าหรือเอาเจ้ามาใช้ประโยชน์ทางการเมืองหรือว่านะครับให้เจ้าเป็นศูนย์กลาง ทางอำนาจนะครับ มันก็เป็นวัฒนธรรมที่มาสร้างขึ้นในประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยมันไม่ได้มีลักษณะอย่างนี้นะครับย้อนไปในประวัติศาสตร์แล้วไม่มีที่อื่นที่เขาทำแบบนี้ นะครับ นะ ก็คือสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใหม่ของไทยเนี่ยโผล่ขึ้นมาเนี่ยเป็นการปรุงแต่งสร้างกันขึ้นมาช่วงประมาณ30ปีหลังนี่เองนะครับ แล้วก็นะพระราชอำนาจนี่ก็ชัดเจนมากนะ กลุ่มคนกลุ่มที่เป็น monarchist นะครับ กลุ่มคนกลุ่มนี้เนี่ยบางคนก็เป็นเจ้าบางคนก็ไม่ใช่เจ้าแต่ได้ประโยชน์แน่ๆจากการที่มีระบอบการปกครองที่อำนาจของกษัตริย์นั้นนะครับเป็นศูนย์กลางหรือว่านะเอามาอ้างได้นะครับ นะ ก็นั่นคือพัฒนาการทางด้านฝั่ง conservative แต่ขณะเดียวกันสิ่งที่เป็นพวก conservative หรืออนุรักษ์นิยมพวกนิยมเจ้าหรือบางทีเนี่ยถึงจุดปัจจุบันเนี่ยเป็นการเมืองระดับที่มันเป็น ultra นะครับ royalist นะท่านก็เรียกว่า ultra hyper royalism เนี่ย นะครับ คือระบบ นะระบอบที่กำลังเกิดขึ้นในประเทศไทยเราเนี่ย hyper royalism นะครับก็คือเรียกว่าคลั่งเจ้าลัทธิคลั่งเจ้าแล้วว่างั้นเถอะนะครับยกเจ้าขึ้นมามีอำนาจ อะไรทั้งหมดเนี่ยเพิ่งจะมาเกิดขึ้นช่วงหลังๆนี่เองแต่ว่าท่านก็บอกว่ามันไม่สามารถจะคงอยู่อย่างนี้ต่อไปได้ นะครับ แล้วสิ่งที่ท่านพูดตั้งแต่ต้นเลยก็คือว่า <coughs> แรงตึงเครียดนะครับที่มันเกิดขึ้นแล้วก็จนมากลายมาเป็นภาวะวิกฤตปัจจุบันเนี้ยมันเกิดขึ้นจากนะครับ การพัฒนาของสังคมไทยซึ่งมันทำให้เกิดสังคมยุคใหม่ตามบ้านนอกต่างๆซึ่งจากงานวิจัยของหลายๆท่านที่ท่านได้ยกเข้ามาในช่วงในการพูดนะปราปรายเนี่ย ก็จะมี การชี้ชัดลงไปว่าสังคมชนบทนั้นมันไม่เหมือน เมื่อ 30-40 ปีที่แล้วมันเปลี่ยนแปลงไปมาก เมืองจังหวัดต่างจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยมันไม่ได้กลายเป็นจังหวัดเล็กๆที่ไกลปืนเที่ยงอีกต่อไป ระยะในช่วงปี 2000 เป็นต้นมาเนี่ยเราจะเห็นว่าบ้านนอกนะคอกนาเนี่ย มันกลายเป็นสังคมที่นะในจังหวัดต่างๆนั้นนะครับมีเรียกว่ามีพลเมืองอยู่เนี่ยเป็นล้านๆขึ้นไปซึ่งถือว่าเป็นจังหวัดใหญ่นะครับ เราไปดูเชียงใหม่อุบลอุดรนะครับขอนแก่นหรือว่าจะลงมาแถวนครสวรรค์นะพิษณุโลกเนี่ยนะครับในเขตอำเภอตัวจังหวัดนะครับรายรอบเหล่านั้นเนี่ยพลเมืองมันมีเป็นหลักล้านหลายที่นะครับตึกรามบ้านช่องใหญ่โตและวิถีชีวิตของผู้คนนั้นนะครับที่จริงนะผมก็เคยพูดไป นะครับตัวเองนะเอามาเป็นตัวอย่างก็เด็กเลี้ยงควายอยู่บ้านนอกนะครับ แล้วทำไมนะถึงเปลี่ยนแปลงไปถึงขนาดว่านะไปเรียนเมืองนอกเมืองนานะครับ ถึงนะ นี่เพิ่งทราบนะครับอาจารย์ ธงชัยเนี่ยเป็นรุ่นพี่ผมนะครับเรียนซิดนีย์ทั้งโททั้งเอกนะครับ ที่จริงเนี่ยผมเกือบจะเจริญรอยตามแล้วนะครับเรียนโทแล้วก็เข้าไปสู่โปรแกรม Honors แล้วก็ ปรากฏว่าทุนเขาให้ไปเรียนเฉพาะปริญญาตรีปริญญาโทนะครับ ก็เรียนค้างเอาไว้แต่ว่าในที่สุดแล้วก็กลับมาทำงานที่มหาลัยที่เมืองไทยก็เลยไม่ได้นะกลับไปทำที่นู่น นะครับแล้วก็ มาเปลี่ยนผมทำงานอยู่หลายปีไม่ได้ไปเลยของอาจารย์นี่อาจจะมี disruption หน่อยในช่วงที่เรียนธรรมศาสตร์นะครับก็กว่าจะไปจบปริญญาตรีได้นี่ก็ปี 81 นะครับถ้าจำไม่ผิดนะปี 81 จากนั้นไม่นานนะ 4-5 ปีก็จบปริญญาโทแล้วก็จากนั้นก็อีกไม่กี่ปีก็จบปริญญาเอกเลยนะครับถือว่า นะมุ่งมั่นที่จะเอาดีทางด้านนี้เลยว่างั้นเถอะนะตั้งใจเรียน นะครับก็จากนั้นก็ไปเมืองไทยรู้สึกจะสอนอยู่ธรรมศาสตร์เล็กๆสั้นๆนะครับแล้วก็ย้ายมาอเมริกาก็ได้งานนะเป็นหลักเป็นฐานพรึบพรับพรึบพรับก็คงจะนะท่านคงประสบการณ์ตรงด้วยอะไรด้วยเนี่ยหลายอย่างมุ่งมั่นทำงานเนี่ยก็ได้ full professor นะครับต้องถือว่าเก่งนะครับ การจะได้ tenure นะครับที่มหาวิทยาลัยอย่างU Wisconsin Madison เนี่ยไม่ธรรมดา นะครับเดี๋ยวเรากลับมาที่ความคิดนะเกี่ยวกับแรงตึงเครียดนะครับที่เป็น รากเหง้าของความตึงเครียดในสังคมไทยปัจจุบันนี้นะครับ ท่านบอกว่าพอกลับไปมองที่สังคมชนบทเนี่ย นะครับปรากฏว่าวิถีชีวิตของคนนั้นนะครับ มีความเป็น entrepreneurial ก็คือเป็นลักษณะเป็นพ่อค้าเป็นนักธุรกิจมากขึ้น นะครับ เพราะนั้นก็จะรู้จักวิธีการหาเงินจับจ่ายใช้สอยนะครับ จริงๆนะถ้าว่ากันตรงๆจากประสบการณ์ตรงของผมก็คือว่า คนเนี่ยเริ่มเดินทางมากขึ้นนะครับ ปี35นี่จริงๆถ้าเรามานึกดูเนี่ยปี1992เนี่ย นะครับนั่นก็เป็นปีที่พิสูจน์ให้เห็นว่าเริ่มมีม็อบมือถือมีม็อบชนชั้นกลางใหม่ซึ่งไม่พอใจการขึ้นมาของรัฐบาลเผด็จการทหารนะครับไม่น่าเชื่อ20ปีให้หลัง22ปีให้หลังเนี่ยนะครับทหารยังบังอาจนะ ขึ้นมามีอำนาจอยู่เป็นเรื่องที่นะหลายคนนี่คาดไม่ถึงเลยนะปี49ปีนี้ปี57นี่22ปีนะครับ นะทั้งที่นะครับหลังจากปี35ปุ๊บเนี่ยนะครับปี40นี่ก็มีรัฐธรรมนูญฉบับที่ก้าวหน้าที่สุดฉบับหนึ่งในประวัติศาสตร์ร่วมสมัยเนี่ย นะครับ แต่ว่าในขณะที่นะฝั่งเผด็จการนั้นทหารก็พยายามจะนะยื่นตัวเองเข้ามาให้มีอำนาจคว้าอำนาจไปอยู่กับกลุ่มตัวเองแล้วเจ้าก็อยู่ขั้วอำนาจที่เรียกว่าแทบจะปรากฏตัวชัดเจนปี35แล้วปีที่ทักษิณขึ้นสู่อำนาจแม้กระทั่งก่อนการรัฐประหารนั้นก็แสดงตัวว่าพลังของนะความคลั่งเจ้า นั้นมันมีมากเหลือเกินนะครับ มีมากเหลือเกิน จนกระทั่งนะครับ เกิด tension ระหว่างคนที่สนับสนุนทักษิณกับเจ้านั่นแหละมันถึงเกิดปรากฏการณ์ที่นะครับให้เห็นถึงด้านลบหรือว่าปฏิกิริยาด้านที่มีคนไม่ชอบใจกษัตริย์นี้ออกมานะครับแต่